สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามเบลิโนโพเยนะครับในเกม uefanationsleague นะครับระหว่างทีมชาติบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนานะครับพบกับทีมชาติเยอรมัน และก็เป็นทีมชาติเยอรมันนะครับที่บุกมาเอาชนะบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ หลังจากนี้ผมขออนุญาตเรียกบอสเนียนะครับเพื่อให้มันคล่องปากนิดนึงนะครับ เพราะว่าชื่อค่อนข้างยาวเลยนะครับสำหรับทีมชาติบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา วันนี้นะครับเยอรมันอย่างที่เราทราบกันไปนะครับ ไม่มีผู้เล่นตัวหลักๆที่ถอนตัวจากทีมชาติไปเนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บนับมาตั้งแต่คายฮาเวสนะครับรวมไปถึงมูเซียล่าด้วย วันนี้เราได้เห็นการแก้ปัญหาของนาเกลสมันแล้ว ในเรื่องของการเรียกตัวของไครเดียนส์นะครับเข้ามายืนเป็นหน้าเป้าให้กับเยอรมันรวมไปถึงอุนดาฟด้วยที่วันนี้เด่นมากเหมือนกันทำไปสองประตูให้กับทีมชาติเยอรมันนะครับเดี๋ยวเราไปว่ากัน แล้วก็ตำแหน่งปีกขวาวันนี้เป็นกานาบี้นะครับส่วนซ้ายนั้นเป็นตัวของฟอเรนเวียสนะครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นปาสกาลโกสจับคู่กับตัวของเอนดริสนะครับเซนเตอร์คู่กลางก็เป็นตัวของโจนาธานทาจับคู่กับรูดิเกอร์แบ็กซ้ายเป็นมิสเทลสแตทนะครับแบ็กขวาเป็นโจชัวคิมิสและผู้รักษาประตูก็เป็นนูเบิลนะครับ วันนี้ เอาเข้าจริงผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเยอรมนีหลังจากที่ขาดทั้งมูเซียล่าและก็ตัวของคายฮาเวชไปจะเล่นยังไง ปรากฏว่าไม่ได้รู้สึกแตกต่างขนาดนั้นนะครับกับการที่ไม่มีทั้งคายฮาเวชเองและก็ตัวของมูเซียล่า เกมวันนี้อาจจะไม่ได้มีผู้เล่นที่ลากกระชากลากเลื้อยเข้าไปทำเกมเหมือนกับที่มูเซียล่าทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เยอรมันได้จากอุนดัฟนั่นก็คือการจังหวะเข้าไปในกรอบเขตโทษและจังหวะใช้เซนส์ของตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่ เยอรมันครองเกมได้มากกว่าบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาอยู่แล้วนะครับในช่วงของเกมนี้ทั้งหมด เป็นคนที่ครองบอลมากกว่า control เกมอย่างเห็นได้ชัดสำหรับเยอรมันในวันนี้ มันไม่ได้สร้างความแตกต่างเลยนะครับจากว่าที่พวกเขาไม่มีบรรดานักเตะตัวหลักๆอย่างที่ผมว่าไปฟลอเรนเวียสเป็นนักเตะคนหนึ่งเยอรมันที่ผมชอบมากก็คือเล่นตั้งแต่ปีกซ้ายวันนี้ทำหน้าที่เล่นเป็นปีกซ้ายให้กับเยอรมันนะครับเล่นตรงกลางก็เล่นได้ปีกขวาก็เล่นได้เหมือนกันฟลอเรนเวียสเหมาหมดเลยนะครับตั้งแต่ขวายันซ้ายซ้ายยันขวา แล้วเป็นนักเตะคนหนึ่งที่พอมาเล่นแบบนี้เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาเล่นแล้วฟอร์มมัน drop ลงไปเล่นไม่ถนัดเล่นฝั่งนี้ไม่ถนัดกว่าฝั่งนี้ไม่ใช่ครับ วิสเป็นนักเตะที่ดีมากนะครับผมว่าวินัยสูงมากด้วยในการที่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างรู้ว่าต้องเล่นยังไงต้องใช้จังหวะการเล่นของตัวเองยังไง จังหวะที่เยอรมนีประตูออกนำบอสเนียไปอ่ะจังหวะที่ฟลอเรนเวียสวิ่งทะลุไปอ่ะ ผมว่าวิ่งทะลุไปก็เก่งแล้วนะครับ จังหวะที่ตบบอลกลับมาให้กับอุนดัฟที่วิ่งขึ้นมาเติมได้อะ ด้วยความฉลาดแล้วก็เล่นได้ คือผมก็ไม่รู้ชมมาว่าอะไรดีแต่ว่าสุดยอดจริงๆนะครับในการที่ตัวเองวิ่งทะลุเข้าไปแล้วแล้วรู้จังหวะดีนะครับจังหวะนี้ถ้าเก็บบอลไว้กับตัวนักเตะของบอสเนียหรือแม้กระทั่งผู้รักษาประตูออกมาปิดมุมหมดอ่ะมันจะเล่นยาก ปรากฏว่าตัวของเวียสครับรู้แล้วนะครับว่าต้องเล่นยังไงหันมองเลยครับว่ามีใครขึ้นมาเติมบ้างหันกลับมาแล้วเห็นตัวของอุนดัฟขึ้นมาเติม ตบบอลกลับมาแปะบอลกลับมาสวยมากแล้วก็ต้องชมอุนดัฟด้วยจังหวะยิงไม่จับเลยนะครับยิงพร้อมยิงเลย เห็นแล้วนะครับว่าเวียสจะทำอะไรนะครับตัวของอุนดัฟมีสมาธิกับเกมมากพุ่งเข้ามาแล้วก็แปสวนเข้าไปสวยงามมากนะครับประตูขึ้นนำของเยอรมัน หลังจากออกนำไปอ่ะเกมผมว่าดีจริงๆเยอรมันก็ยังคงครองเกมได้มากกว่าพยายามจะเอาประตูที่สองให้ได้ พยายามจะเอาประตูที่สองให้ได้แล้วก็มาประสบความสำเร็จนะครับจากอุนดัฟอีกแล้วนะครับการสอดเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษอ่ะ ก็ต้องชื่นชมนะผมว่าจังหวะการสอดเข้าไปอ่ะผมว่าเขาทำได้ดีเซนส์บอลดีมากนะครับนักเตะจากสตุตการ์ดคนนี้นะอุนดัฟพอเข้าไปสอดแล้วก็นักเตะของเยอรมันก็เปิดตบเข้ามานะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปตามสูตรเลยนะครับสวยงามมากนะครับเป็นประตูที่สองให้กับเยอรมันเรียกว่าเกมนี้ดูแล้วมันขาด เหมือนจะขาดไปแล้วนะครับเยอรมันทั้งครองเกมได้ประตูก็ขึ้นนำรูปแบบเกมก็ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดสำหรับเยอรมันนีวันนี้ผมก็มองดูว่าวันนี้ก็เล่นสบายครับเล่นสบายจริงๆสำหรับเยอรมันแต่นั่นแหละครับ พอบุกโหมบุกเข้าไปนะครับเกือบจะได้ประตูที่สามแต่ไม่ได้ก็จะมีจังหวะที่โดน วี อาร์ ลิฟไปบ้างมีจังหวะการขึ้นไปแล้วถูกโต้กลับมา ตัดเกมไม่อยู่ครับเหลือกระทั่งเหลือแค่ตัวของแอนดิสครับที่วิ่งตามศูนย์หน้าของบอสเนียมา ตีคู่กันมานะครับบอลทะลุช่องมาไม่ล้ำหน้าด้วยนะแล้วก็นั่นแหละครับสุดท้ายต้องชมแอนดิสจริงๆนะเพราะว่าถ้าเขาไม่วิ่งบีบมา ผมว่าดวลตัวต่อตัวผมว่าอาจจะมีพังได้เหมือนกันนะครับสำหรับเยอรมันในช่วงของครึ่งแรกบอสเนียหลุดเข้ามาก็จริงนะครับแต่พอถูกเบียดถูกแอนดิสเบียดไป เบียดไปจนสุดสุดจริงๆอ่ะ ก่อนจะตัดสินใจยิงแล้วบอลมันไปชนคานออกหลังไปน่าเสียดายเหมือนกันถ้าไล่มาสักหนึ่งประตูต่อสองครึ่งหลังผมว่าสนุกแน่ๆแต่พอครึ่งหลังไล่มาไม่ได้นะครับเริ่มครึ่งหลังมาก็เป็นเยอรมันนะครับที่ยังคงนำตัวของบอสเนียอยู่ สองศูนย์ เกมมันก็ยิ่งเข้าทางเยอรมันที่ครองเกมไว้มากกว่าแล้วก็หาประตูที่สาม โอกาสสองในสามครั้งที่เยอรมันจะได้ประตูที่สามมาแต่ปรากฏว่าถูกลิบประตูคืนจากจังหวะล้ำหน้าทั้งหมด โอกาสที่ผมว่าใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นจังหวะที่กานาบี้นะครับหลุดขึ้นไปทางด้านขวาแล้วก็ยิงสวนผู้รักษาเข้าประตูเข้าไปสวยมากจริงๆนะดูยังไงก็ไม่เหมือนจะไม่ล้ำนะครับดูด้วยตาเปล่านะแต่ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นนะครับกรรมการก็ วี อาร์ ก็มีการตีเส้นขึ้นมาก็จะเห็นว่าไหล่ของกานาบี้ล้ำหน้าครับ ช่วงหัวไหล่เท่านั้นเองที่มันเหลื่อมไปเท่านั้นเองนะครับก็น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับเยอรมัน และหลังจากนั้นแหละครับพอเยอรมันทำประตูที่สามไม่ได้เพื่อจะปิดเกมนี้ปรากฏว่าก็เป็นเชโก้นะครับที่มงตีไข่แตกให้กับบอสเนีย เกมมันจะเหมือนจะมาสนุกนะ เกมมันจะเหมือนจะมาสนุก เพราะว่าบอสเนียพยายามที่จะเอาบอลกลับมาเล่นให้ แต่ด้วยความเขี้ยวของเยอรมันนะครับ พยายามเก็บบอลไว้กับตัวเล่นเป็น control นะครับ ดึงเกมให้ช้าที่สุด เล่นไปตามจังหวะของเกมไม่ได้เร่งไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะครับ เก็บบอลไว้ นักเตะบอสเนียก็จะเสียพลังงานในการมาไล่บอลนักเตะของเยอรมัน เข้าทางเลยครับ ยิ่งไล่ยิ่งหมด ยิ่งไล่ยิ่งรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปแล้วไล่ก็ไม่จนนะครับก็ไปเตะตัดเกมบ้างฟาวบ้างอะไรบ้าง ยิ่งเข้าทางเยอรมันเลย นั่นแหละครับคือความเขี้ยวของเยอรมันแล้วก็นาเกลสมันด้วย แล้วก็เปลี่ยนนักเตะตัวสำรองลงมาเอาเวลาเอาเอาเรียกว่าเอาความสดลงมาเก็บบอลไว้กับตัวเอง จนกระทั่งจบเกมไปนะครับ ก็เป็นเยอรมันที่เอาชนะบอสเนียไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับในวันนี้ ยอดเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมในความที่เยอรมันต้องแก้ปัญหานะครับ อย่างที่ผมพูดไปนักเตะตัวหลักๆ ไม่ได้ไม่สามารถเอามาใช้งานได้นักเนื่องจากถอนตัวไป เรื่องของนักเตะที่มีการบาดเจ็บ ส่วนนักเตะที่นาเกลสมันเลือกมา ผมว่าพอเข้ามาเล่นแล้วก็เข้ากับระบบของเยอรมันได้ดี อุนดัฟ แตกต่างจากมูเซล่าอยู่แล้วนั่นเรื่องในการเข้าไปในกรอบเขตโทษไปกับบอลก็คนละสไตล์อยู่แล้ว นั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่ดีเลยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ดีเลย พอมีนักเตะแบบนี้มันหลากหลายอ่ะมันทำให้นาเกลสมันเองสามารถปรับทีมได้หลากหลายเหมือนกัน นี่คือความคือคือผมว่ามันมันเป็นเรื่องวิสัยทัศน์ของตัวของนาเกลสมันด้วยในในการเลือกใช้นักเตะแต่ละคนลงมา เพราะว่านักเตะแต่ละคนอ่ะผมว่าก็ไม่ใช่ในตำแหน่งที่เล่นให้กับเอ่อทีมทีมสโมสรตัวเองขนาดนั้น กานาบี้ก็ต้องยอมรับว่าเล่นขวาด้วยซ้ายก็ด้วยเหมือนกันปีกซ้ายกับปีกขวากานาบี้รับหน้าที่ในทีมบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกัน ส่วนเวียสเราจะได้เห็นเขาเล่นตรงกลางนะครับแล้วก็เล่นขวาเล่นซ้ายก็เห็นเหมือนกันแต่ว่าพอมันเล่นในตำแหน่งอื่นแล้วอะอย่างที่ผมพูดไปไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขาเล่นแล้วมัน drop จริงๆ โจชัวคิมมิชเป็นอีกคนหนึ่งนะครับเล่นได้ทั้งแบ็คขวามิดฟิลด์ตรงกลางก็เล่นได้เหมือนกัน วันนี้มาทำหน้าที่เป็นเป็นแบ็คขวาให้กับเยอรมัน และผมว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เด่นมากนะครับในเกมรับของเยอรมันคุมเกมได้ดีเหมือนกันโจนาธานทากับตัวของรูดิเกอร์เรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเก่งยังไง อีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมเหมือนกันนั่นก็คือตัวของมิเทลสแตต การ cross บอลเข้าไปนะครับการเติมเกมก็ดีเหมือนกัน วันนี้เยอรมันนะหลายๆคนผมว่าทำได้ดีในในมาตรฐานของพวกเขาเอง แต่เหนือสิ่งอื่นใดการหลอมนักเตะใหม่ ผมว่าทำได้ดี แล้วบรรดานักเตะดาวรุ่งที่ลงมาก็ ก็อย่างที่เห็นนะครับทำหน้าที่ของพวกเขาได้ดีเหมือนกัน อนาคตของเยอรมันนอกต่อจากนี้ไปอย่างที่ผมบอกมันมันเริ่มมาจากนักเตะรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมเองก็ดีนะครับนายเกลสมัน เอ่อมูเซียล่าฟอเรนเวียสนักเตะเหล่านี้มันเป็นอนาคตของเยอรมันแล้วก้าวขึ้นมาต่อไปก็จะเป็นตัวหลักให้กับทีมชาติ และพอมีแกนแบบนี้ที่เป็นนักเตะยุคใหม่ๆ เจนใหม่ๆขึ้นมา ผมว่าเยอรมันก็จะ run ต่อไป ภายใต้นาเกลสมันด้วยที่ผมว่าเขาเป็นเขาเป็นโค้ชรุ่นใหม่ที่ให้โอกาสกับนักเตะหลายๆคนอ่ะเข้าใจดีว่านักเตะต้องการอะไร และจะใช้ในนักเตะแบบไหน ผมถามว่าวันนี้ถ้าจะเอาตัวของอุนดาฟอะมาเล่น เหมือนกับที่มูเซียล่าทำอ่ะมันก็คงไม่ได้เหมือนกันครับแต่มาใช้จุดเด่นของเขาไม่จำเป็นต้องเก็บบอลครับ อุนดัฟไม่จำเป็นต้องมาเก็บบอลเลยครับแต่ใช้จังหวะที่เขาตำแหน่งเขาดีมากอ่านเกมดีมากเซนส์บอลดีมากการเลือกจังหวะการยิงของอุนดัฟอ่ะเราจะเห็นว่ามีจังหวะหนึ่งที่อุนดัฟได้ได้ยิงอยู่หน้ากรอบเขตโทษอ่ะ เขาดึงบอลเข้าขวาตัวเองแล้วเลือกมุมยิงนะ ผมชอบนักเตะแบบนี้นะนักเตะที่เลือกมุมยิงอะครับไม่ไม่ได้เน้นเอามันเอาเต็มแรงไว้ก่อนนะ แต่เป็นนักเตะที่เลือกมุมจะยิงมันหวังผลได้มากกว่าการซัดเต็มข้อครับ ดังนั้นนะมันคุมบอลยากมากแต่พอ เราเห็นสิ่งที่อุนดัฟทำแล้วอะ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมจริงๆนะแล้วแล้วเดี๋ยวสำหรับนายเกลสมันนะก็จะมีตัวเลือกหรือมี choice หรือมีมีมีแผนการเล่นในหัวมากเพราะว่า สไตล์การเล่นจะต่างกับมูเซียล่าวันคือคู่แข่งพอเจอนักเตะแบบนี้เขาก็จะต้องปรับตัวก่อนระดับหนึ่งเลยนะกว่าที่จะมาปรับตัวเข้ากับนักเตะสองสไตล์แบบนี้ได้ ไครเดียนส์นะครับศูนย์หน้าที่ทำหน้าที่แทนไคฮาวเวิร์ดวันนี้นอกจากรูปร่างที่พอฟัดฟอเหวี่ยงกันแล้วผมรู้สึกว่าเข้าใจในเกมลงมาเก็บบอลได้ด้วย ศูนย์หน้าจากกลัดบัตคนนี้ผมว่าก็พร้อมจะเล่นให้กับเยอรมันในในยามที่เยอรมันไม่มีทั้งฟูคลุกเองก็ดีนะครับเจ็บไปรวมไปถึงไคฮาวเวิร์ดด้วยไครเดียนส์ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่ดีของเยอรมันเหมือนกันตัวเลือกดีครับแล้วเลือกมาได้ดีด้วยสำหรับตัวของนาเกลมันก็ต้องขึ้นชื่นชมด้วยเดี๋ยวนัดหน้านะครับเดี๋ยวเราเราไปรอติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่า เอ่อเยอรมันก็จะไปพบกับเนเธอร์แลนด์นะครับก็รอดูผมว่าเป็นเกมที่สนุกเลยแหละนะครับส่วนตัวของเอ่อบอสเนียจะไปพบกับฮังการีนะครับก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นในวันอังคารนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับในกลุ่มนี้นะ วันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆชื่นชมชื่นชมเยอรมันด้วยแล้วก็ อย่างที่ผมพูดไปในใน ในเกมทีมชาติครั้งที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าเยอรมันมีนักเตะเจนใหม่ๆขึ้นมาเป็นแกนหลักและอนาคตมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเชียร์กันต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับแฟนๆของเยอรมัน หวัง หวังได้เลยนะครับสำหรับนักเตะในเจนใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติเยอรมัน เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วสามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันครับผิดพลาดอะไรยังไงเนี่ยผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ